ครับกับผมอาจารย์ธีรเดช วรรณภานันท์อาจารย์ ประจำวิทยาลัยเทคโนโลยีนครกบินทร์ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิชาการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร เรื่อง การเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร การเดินสายไฟฟ้าในอาคารหมายถึงการติดตั้งอุปกรณ์และเดินสายไฟฟ้าภายในตัวอาคารเริ่มตั้งแต่ แผงจ่าย ไฟรวม เรื่อยมาจนถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวได้แก่การเดินสายไฟฟ้าด้วยเข็มขัดรัดสายการเดินสายไฟฟ้าในท่อร้อยสาย การเดินสายไฟฟ้า ด้วยเข็มขัดรัดสายโดยทั่วไปจะใช้สายแบนแกลนคู่หรือที่เรียกว่าสาย VF มีฉนวนห่อหุ้ม2ชั้น นะครับสามารถดัดโค้งงอหรือยืดหยุ่นได้ดี อายุการใช้งาน ประมาณ10 ปีการเดินสายไฟฟ้าชนิดนี้ไม่เหมาะที่จะใช้ติดตั้งภายในอาคาร <coughs> เนื่องจาก แสงแดดจะทำให้ฉนวนเสื่อมคุณภาพก่อนเวลา <coughs> 1. สายไฟฟ้าจะต้องรู้ขนาดของสายไฟฟ้า บอกเป็นตารางมิลลิเมตรมม.และจำนวนสายกี่เส้น ถ้าหากใช้สายเล็กเกินไป จะทำให้สายร้อน จนฉนวนละลาย <coughs> 2. เข็มขัดรัดสาย เข็มขัดรัดสายเมื่อทราบขนาดจำนวน สายไฟฟ้าที่จะเดินไปยังจุดต่างๆช่วงเดิน สายไฟฟ้าจะต้องเลือกเข็มขัดรัดสายให้พอดีเพื่อความเร็วของขนาด ปฏิบัติงานเมื่อสำเร็จงานสมบูรณ์ จะ มองดูสวยงามมีหลักปฏิบัติง่ายๆดังต่อไปนี้ 1. กรณีเดินสายเส้นเดียวควรเลือกขนาดเข็มขัดรัดสายให้พอดีกับขนาดของสายไฟฟ้า 2. กรณีเดินสายไฟ ตั้งแต่2เส้นขึ้นไป เช่นสายจำนวน 3 หรือ 4 เส้น ถ้าหากสามารถรัดด้วยเข็มขัดรัดสายพอ เพียงตัวเดียวจะทำให้ปฏิบัติงานให้เร็วขึ้นแต่ควรพิจารณาถึงความแรงในการยึดระหว่างสายไฟกับผนังอาคาร 3. ตะปูอาคารที่เป็นไม้จะใช้ตะปูขนาด 1/2 นิ้วส่วนอาคารคอนกรีต ปูนจะใช้ขนาด 5/16 นิ้วหรือ 3/8 นิ้ว 4. การตีเส้น 1. รู้จักตำแหน่งการตอกตะปู 2. ไม่เสียเวลาแนวเล็งแนวเมื่อตอกตะปูตัวถัดไป 3. กรณีเดินสายไฟระยะกึ่งกลางเสาแนวสายจะต้องวางให้อยู่กึ่งกลางพอดีถ้าเป็นอาคารคอนกรีตการรื้อตะปู เพื่อตอกใหม่จะทำให้ เสามีรูมากขึ้น หรือทำให้เสาแตกไม่สามารถตอกตะปูบริเวณดังกล่าวได้อีก 4. สามารถปฏิบัติงานได้เร็วขึ้นและมีความภูมิใจต่อผลงานของตนเอง 5. ระยะเข็มขัดรัดสายระยะเข็มขัดรัดสายอยู่ระหว่าง เข็มขัดรัดสายหรือที่เรียก ว่าคลิป ใน ทางปฏิบัติห่างกันประมาณ 10 ถึง 12 เซนติเมตรแต่ไม่เกิน 20 เซนติเมตรดังรูปนะครับดูรูปนะครับในบางช่วง ที่ต้องการเดินสายหลายๆเส้น อาจตอกตะปูให้ถี่มากขึ้นเพื่อ ให้สามารถรับน้ำหนักของสายไฟฟ้าและสายแนบชิดกับผนังในทางปฏิบัติจะต้องวัดระยะทางความยาวของหัวค้อนเดินสายไฟฟ้าเพื่อความรวดเร็ว สำคัญคือต้อง หันหัวเข็มขัดรัดสายไปในทิศทางเดียวกัน 6. การคลี่สายไฟฟ้า การคลี่สายไฟฟ้าโรงงานผลิต จะ ขดสายไฟฟ้าทับกันไว้ความยาวขนาดขดละประมาณ100 เมตร ถ้าหากคลี่สายถูกวิธีสายก็จะตรงถ้า ไม่ต้องเสียเวลารีดสายตรงกันข้ามกับการดึงสายไฟฟ้าออกจากขด โดยตรงจะทำให้ สายงอบิดเป็นเกลียวต้องเสียเวลากับการรีดภายหลัง วิธีการคลี่สายมีดัง ต่อไปนี้ <coughs> 1. แกะพลาสติก ที่ห่อหุ้มสายไฟฟ้าออกระวังอย่าให้ของมีคมเช่นมีดคัตเตอร์เฉือนหรือปาดฉนวนของสายไฟฟ้า 2. ยกม้วนสายไฟฟ้าขึ้นสอดแขน ทั้งสองข้างเข้าไปในม้วนสาย 3. วางปลายด้านนอกกับพื้นจากนั้นก้มตัวลงเล็กน้อยหมุน คลายสายออกจากขดพร้อมกับเดินถอยหลังไปเรื่อยๆจนได้ ความยาวตามต้องการ 7. การรัดสายไฟฟ้าการรัดสายไฟฟ้าจะต้องรัดสายไฟฟ้า รีดสายให้ตรง ไม่ให้บิดหรืองอ เมื่อนำไปบนผนัง ได้แนบชิดกับผนังอาคาร มองดูสวยงามวิธีรีดสายมีหลักการปฏิบัติดังนี้ 1. วางสายไฟฟ้าลงบนเข็มขัดรัดสาย ถ้าหากมีสายไฟฟ้าหลายเส้นต้องจัดให้สาย เรียงชิดกันก่อน 2. กดสายไฟฟ้าให้แน่นใช้มืออีกข้างหนึ่งจับปลายสาย เข็มขัดรัดสายสอดกับรูที่อยู่บนหัวของเข็มขัดรัดสาย 3. ดึงปลายเข็มขัดรัดสายให้ตึงจากนั้นพับสายกลับไปในทิศทางเดิม 4. ใช้ค้อนเคาะเบาๆเพื่อให้รอยพับเรียบสนิทกับสายไฟฟ้า 8. การเดินสายไฟฟ้าในแนวดิ่งการเดินสายไฟฟ้าในแนวดิ่งเมื่อจับสายไฟฟ้าแบบชิดกับผนังสายห้อยลงสู่พื้นด้านล่างตามแรงดึงดูดของโลกดังนั้นจึงต้องเริ่มรัดสายจากด้าน บน ลงสู่ด้านล่างซึ่งจะทำให้การรัดสายสะดวกยิ่งขึ้นวิธีการเดินสายไฟฟ้าในแนวดิ่ง ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ใช้ผ้ารีดสายให้ตรงนะครับยาวประมาณสัก 20-50 เซนติเมตรจัดสายให้เรียงชิดกันกรณีเดินสาย ตั้งแต่3เส้นขึ้นไปให้สาย เส้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่ด้านนอก 2. ผู้ที่ถนัดขวาให้ใช้มือซ้ายจับปลายสายด้านบนไว้โดยใช้หัวแม่มือกดสายให้แนบชิดกับผนังส่วนมือขวาจับปลายของ เข็มขัดรัดสายสอดเข้ากับรูที่อยู่บนหัวของเข็มขัดรัดสายจากนั้นรัดสายให้ตึง ประมาณ 2-3 ตัว ขณะนี้สายไฟฟ้าจะถูกจับยึดไว้กับผนังจึงสามารถปล่อยมือออกได้ถ้าสังเกตดูการจับยึด ยัง ไม่แข็งแรงอาจจะรัดสายเพิ่มขึ้นอีก 1-2 ตัวก็ได้ 9. การเดินสายไฟฟ้าในแนว ระดับการเดินสายไฟฟ้าในแนวระดับ <coughs> จะยุ่งยากการเดินสายไฟฟ้าในแนวดิ่ง เนื่องจากน้ำหนักสายจะลดหย่อนสู่ ด้านล่างตามแรงดึงดูดของโลกดังนั้น การแก้ปัญหาด้วยการใช้ตะปูตอกเข้ากับผนัง ทั้งอาคารไม้และอาคารคอนกรีตฉาบปูน ห่างจากจุดที่ กำลังรัดสายประมาณ 50 ถึง 100 เซนติเมตรจากนั้นนำสายไฟฟ้าพาดไปกับตะปู นะครับดังรูป ที่เห็นนะครับ 10. การเดินสายไฟฟ้าบนเพดาน การเดินสายไฟฟ้าบนเพดาน ตัวอย่างการเดินสายไฟฟ้าบนเพดานได้แก่นะครับ ได้แก่ <coughs> 1. การติดตั้งหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่บริเวณกลางห้อง 2. การติดตั้งพัดลมเพดานส่วนมากจะเดินในระยะสั้นประมาณ 1-3 เมตร 4. วิธีการ 3. วิธีการเดินสายไฟฟ้าบนเพดานจะเหมือนกับสายเดิน สายในแนวดิ่งกับแนวระดับ 11. การเดินสายหักมุม การเดินสายหักมุมภายในอาคารหรือบ้านเรือนทั่วไป ก็จะมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อต้องการเดินสายไฟฟ้าบริเวณดังกล่าว ต้องหักมุมโค้งไปตามผนังมุมของต้นเสาระยะห่างของเข็มขัดรัดสาย ตัวสุดท้ายกับรัศมีความโค้ง ต้องให้มีระยะห่างพอสมควร อย่าให้ใกล้หรือห่างจนเกินไป จะทำให้สายไม่เรียบ โดยสังเกตเห็นแสดงออกผ่านใต้สายไฟฟ้าตัวอย่างเช่นสาย VF ขนาด 2 x 2.5 ต้องใช้รัศมีความโค้งไม่ต่ำกว่า 2.5 เซนติเมตรนะครับ ดังรูป 12 การเดินสายไฟฟ้าหักมุมหลายๆเส้น การเดินสายไฟฟ้าหักมุมหลายๆเส้น ถ้าหักมุมโค้งส่วนสายหลายหลายเส้น อาจจะต้องเพิ่มเข็มขัดรัดสายตามมุมโค้งอีกมุมหนึ่ง ตัวเพื่อให้การยึดแข็งแรงมากขึ้นตามรูปนะครับ 13 วงจรหลอดไส้นะครับ วงจรหลอดไส้ปัจจุบันใช้หลอดตะเกียบนะครับ LED เป็นวงจรที่พื้นฐานการทำของหลอดไฟฟ้าโดยทั่วไปเนื่องจากสามารถเปล่งแสงออกมาทันทีที่มีแรงดันตกค่อมไส้หลอดนะครับ ดูดังรูปนะครับ แสดงแรงจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับสายที่ไม่มีเรียกว่าสายลายนะครับลายก็คือ L นะครับ สายลายมี L นะครับ สายที่มีไฟเรียกว่า สายที่ไม่มีไฟเรียกว่าสายนิวตันก็ N นะครับ ดูสาย N นะครับ ดังรูป 14 วงจรแสงสว่าง วงจรแสงสว่างได้แก่การติดตั้งหลอดไฟฟ้าชนิดต่างๆในอาคารบ้านเรือนที่สำนักงานโดยอาคารทั่วไปใช้สวิตช์ควบคุมการปิดการเปิดส่วนวงจรกำลังนะครับ power ก็หมายถึงการติดตั้งระบบเต้ารับปลั๊กตัวเมียหรือการติดตั้ง circuit breaker CB นะครับเพื่อรองรับในการใช้พลังงานไฟฟ้าพลังงานอาทิเช่นเตารีดหม้อหุงข้าวโทรทัศน์และอื่นๆซึ่งมีปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้ามาก กว่าวงจรแสงสว่างนะครับโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปเต้ารับ สวิตช์มักจะ ติดตั้งคู่กับ คู่กัน เพื่อประหยัด แป้นรอง ซึ่งได้แก่แป้นไม้และพลาสติกวงจรที่ต่ออยู่ภายในแป้นรองจึง มีสองลักษณะคือวงจรแสงสว่างและวงจร กำลังนะครับดูดังรูป ครับดังรูป 15 ข้อดีของการแยกวงจรแสงสว่างออกจากวงจรกำลัง ข้อดีการแยกของวงจรแสงสว่างออกจากวงจรกำลัง 1. แต่ละวงจรเป็นอิสระซึ่งกันและกันดังนั้นจึงช่วยป้องกันไฟฟ้า ดับพร้อมกันทั้งบ้านได้อีกทางหนึ่ง 2. เมื่อจำเป็นต้องซ่อมแซมหรือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่จำเป็นต้องดับไฟทั้งหมด สวิตช์3ทางเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวิตช์บันไดนะครับใช้ควบคุมการปิด เปิดหลอดไฟฟ้าได้ ตามตำแหน่งส่วนมากจะติดตั้งบริเวณทางขึ้น ลงบันไดนะครับก็คือติดตั้งชั้นบน1ตัวและชั้นล่างอีก1ตัวดังรูปนะครับ 16 การติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า การติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าประกอบไปด้วยการติดตั้งหลอด โคมไฟแป้นรองสวิตช์ปลั๊กแผงคันเอาและติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้น การติดตั้งแป้น ไม้รองสวิตช์และแผงสวิตช์ควบคุมจะต้องให้สูงกว่าพื้นประมาณ 120-150 เซนติเมตร การติดตั้งปลั๊กในอาคารสำนักงานจะต้องสูงจากพื้นไม่เกิน 30 เซนติเมตร บทสรุป 1. การเดินสายไฟฟ้ามีการเดิน2รูปแบบคือ เปิด คือการเดินสายด้วยเข็มขัดรัดสาย กับแบบปิด เป็นการเดินสายไฟฟ้าแบบร้อยท่อซึ่งมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 2. การใช้สายไฟฟ้า การเดินควรตรวจสอบปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ในจุดนั้นๆและควรเลือกใช้ขนาด ของสายไฟฟ้าให้เหมาะสมกับชิ้นงาน ที่มีขนาดของขดลวดทองแดงตัวนำเล็กน้อย เกินไปอาจจะทำให้สายไฟร้อนจนฉนวนละลาย 3. ควรเลือกชนิดของสายไฟฟ้าให้เหมาะกับ งานเช่นภายในภายนอกหากใช้ภายนอกควรเลือกสาย ที่มีคุณสมบัติ ทนแดดทนฝน ครับสรุปได้ว่าการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ก็ได้บทสรุป ดังนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ